เอาดำกาดำกาเขาลืมเขาลืมอันคำที่บอกได้ป่ะครับ
นี่มาแล้วมาแล้วบาดนี้
สิว่าสิว่าไปผมมาล่ำเนาะ พี่น้องเอ๋ย ดำกานางกำพาพ่อแม่ได้ตายพา มี แต่ต้นพาตาได้เพิ่งพาเพียนตุมือ พ่อแม่สูญเสียสิ้นเอาผ้าตาเป็น พ่อ บ่มีไผสิคิดต่อ ชีวิตสาวกำพาได้เอาอายดอกเพิงพา คำแรงมา สูญสาว เศร้าเศร้า เศร้าสิมากินเหล้าอีหยัง
กดโศกกดโศก
ได้ยินเสียงเท้า นางที่ทอดพ่อกับแม่ มองเห็นป่ากำเลีย นางเล่แล้ว พวงมาละมัง พี่น้องเอ๋ย
สดๆนะคะ เอาล่ะแม่อย่า
เอา กะล่ำโศกแล้วกะเบตัวละ ก็สิว่าล่ำมาถึง
เนี่ย
อีหยังอีก โอ้ยผากมึงเอ้ย มึงกะจ้างกูมาสองแสนโลดไปหยังเต็มคณะโลดแต่กูล่ำหลายปันนี่ ไอ้บ้า เอาละเลยกะเสียล่ำหลายปันนี่กะสิจ้างมาเบิดคณะบ่กูถามแน่ เออ ทนายเนาะสู่
ปีหนาปีหนาเซ็นสัญญาไว้โหลดตอนนี้
เออ เดี๋ยวเช็คเงินก่อน เดี๋ยวเด้อ โอ้ยมีแค่จัดเชชูกับบ่บอก เฮียแตกย้อนตื่นเต้นนึกว่าหูห้อนนึกกินเหล้าไหล